จริงตัวนี้มันก็ เริ่มจะเริ่มเก็บแล้วครับ
ครับผม
เพราะว่ามีปัญหาอยู่ช่วงหนึ่งครับเมล่อน คือมันผสมเกสรแล้วมันไม่ติด
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับบริบาลสวนเกษตรทศพิชครับผมขออนุญาตนำพาท่านผู้ชมนะครับ มาเยี่ยมมาชมสวนเมล่อนสวยๆนะครับของอำเภอสำโรงนะครับสำหรับพิกัดแปลงนี้นะครับตั้งอยู่ที่บ้านหนองเท่านะครับตำบลสำโรงอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับในโอกาสนี้ผมขออนุญาตให้ทั้งเจ้าของสวนเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับได้แนะนำตัวเองครับผมเชิญครับผม
ผมชื่อธนวัฒน์ครับ ธนวัฒน์ขันแก้วนะครับ
ผมจะนะครับขออนุญาตถามนะครับทั้งเจ้าของสวนเพิ่นนะครับ ในการปลูกเมล่อนตัวนี้นะครับได้แนวความคิดนะครับ มาจากไสนะครับถึงมาปรับเปลี่ยนเนาะจากพื้นที่ตรงนี้นะครับอาจจะเป็นพื้นที่ที่ต่ำเนาะมาถมมาหยังขึ้นนะครับได้แนวความคิด มีแนวคิดจังไดจังไดมาปรับเปลี่ยนตัวนี้นะครับผมเพราะว่าพืชตัวนี้เป็นพืชที่ บางคนอาจจะว่าค่อนข้างที่ปลูกยากเนาะดูแลรักษายากนะครับผม
ครับครับใช่ครับ เมล่อนนี้มันดูแลยากครับ รักษาดูแลยากรักษายาก คือ ความคิดของเขาคือเขา ชอบกินก่อนนะครับ ชอบกินแล้วก็ว่ามันอร่อย
ครับผม
ก็เลยอยากเอามาลองปลูก
ครับ
แล้วก็มันก็ดูแล้วมันก็เป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งอะครับ
ครับสรุปแล้วคือนะครับมันเป็นที่คนปลูกเองเนาะว่ามี ชอบเป็นการส่วนตัวชอบบริโภคนะครับ
ครับ ครับผมใช่
ครับผมชอบรสชาติก็เลย
ครับ
ไหนๆหาเขาบ่ปลูกเองก็ต้องซื้อนะครับ
ครับใช่
ก็เลยคิดว่าปลูกเองควรจะดีกว่าปลูกแล้วถ้ามันหลายมันเหลือเขาก็ขายไปเป็นรายได้เสริมในครัวเรือนครับผม
ครับ
นะครับผมจะถามต่อนิดนึงนะครับในการปลูกเมล่อนเนี่ยครับการเตรียมดินให้จะไหนครับการเตรียมดินก่อนนะครับผม
การเตรียมดินเลยก็คือ ไถครับไถกลบก่อน
ครับผม ครับผม
ไถตากแดด
ครับ
ไว้แล้วก็ปูนขาวครับปูนขาวโรย
ครับผม ครับผม
ตากทิ้งไว้สัก2 อาทิตย์ครับ ทิ้งไว้2 อาทิตย์แล้วก็มาไถอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ไถแล้วก็เราก็ยกคูครับ
ทำเป็นร่องใช่ไหมครับ
ทำเป็นร่องอย่างนี้ครับผม
ครับผมครับครับ เรื่องเมล็ดพันธุ์นี่เฮามันเมล็ดพันธุ์นี่เฮาสั่งมาจากตรงไหนครับวันนี้
เมล็ดพันธุ์นี่สั่งมาจากลาซาด้า
ลาซาด้าโอ้สั่งมาลาซาด้าเขาส่ง
เขาส่งให้ครับ
ครับผมครับผมครับ ปกติแล้วตรงของไอ้ฟาร์มตรงนี้สวนตรงนี้เขาปลูกเป็นพันธุ์หยังครับผมนี่
หลักๆเลยก็จะเป็นพันธุ์กาเลียครับ
กาเรียครับ
ที่เขาเรียกกันก็คือไข่ทองคำ
ครับผม
ครับผม
บริการดูแลรักษานะครับการให้น้ำเขาให้แบบไหนครับผมนี่
ให้น้ำให้ระบบน้ำหยดครับผม
อ๋อน้ำหยดเป็นจุดๆเป็นบ่ครับผม
ครับผมใช่ครับ
ครับผม
ของที่ฟาร์มใช้ความห่างว่า30 คูณ 30เซนครับผม
อ๋อระยะต้นระยะนี่บ่ครับระยะต้นระยะแถวบ่ครับ
ครับผม
30 คูณ 30ครับผม
ใช่ครับ
ผมถามต่อนิดนึงในการดูแลรักษานะครับ เมล่อนเป็นพืชที่ดูแลรักษา นะครับ แบบว่ามีโรคแมลงตัวใดที่นะครับคิดว่า
อ๋อเมล่อนก็เหมือน พืชทั่วๆไปครับ
พืชเหมือนพืชตระกูลแตงบ่หรือยังไงครับ
ตระกูลแตงตระกูลถั่วนี่แหละครับก็คือ
อ๋อครับผมครับ
หลักๆก็คือพวกเพลี้ยไฟครับ
เพลี้ยไฟ
พวกเพลี้ยไฟพวกแมลงหวี่ขาว
ครับ มีสองตัวเป็นหลักๆใช่ไหมครับ
หลักๆเลยครับผม
ครับผม แล้วผมถามต่อนิดนึงนะครับในการหมายถึงว่าพบแล้วเนี่ยครับวิธีการป้องกันของเฮาการรักษาเนาะเฮาใส่แบบเป็นเคมีหรือเป็นอินทรีย์ครับผมอยู่ตรงฟาร์มตรงนี้นะครับผม
อ่า ความที่นี่จะ เน้นเลยก็คือ เกษตรอินทรีย์ครับ
ครับผมครับ
จะใช้พวก อ่าบีเวอเรีย
ครับผมเอาบิเวอเรียใช่ไหมครับผมครับ
ครับผมใช่ครับ
บิเวอเรียเขาสั่งเขามาหรือเขาเฮ็ดใส่เองครับผม
อันนี้สั่งเขาครับส
อ๋อครับผม ครับผม
ั่งในเพจมาอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อครับผมครับครับมันเป็นสารอินทรีย์นะครับเพราะว่าตัวนี้เพิ่นเน้นเรื่องการเฮ็ดแบบปลอดแบบอินทรีย์นะครับเพราะว่าเพิ่นเน้นบริโภคเองมันเหลือเพิ่นก็จำหน่ายเป็นรายได้เสริมในครัวเรือนนะครับ
ครับใช่
สถานที่ตรงนี้นะครับว่าถ้าสมมติว่าถ้าเมล่อนนี่มันต้องปลูกในโรงเรือนแบบนี้จะบอกเขาหรือจังไดครับผมมันมีข้อดีข้อเสียจังไดที่เขา
อ่า
ต้องปลูกนะครับแล้ว
เคยครับเคยเอาไปปลูกแปลงเปิด
อ๋อเคยทดลองเปิดข้างนอกบ่ครับผมแล้วผลเป็นจังไดครับผม
เคยทดลองเหมือนกัน ผลมันแบบ มันสู้แมลงไม่ไหวครับ
อ๋อครับ
มันก็โตครับแต่ว่าพอมันเป็นลูกขึ้นมาอย่างนี้ก็ แมลง
ผิวมันจะบ่ค่อยสวยบ่ครับ
พวก ไม่สวย
การดูแลรักษาจะยากขึ้นบ่ครับครับผมครับสรุปแล้วคือการเป็นโรงเรือนปิดเนาะนะครับลักษณะนี้จะดีกว่าบ่ครับผม
เจาะยากยากครับ
เขาสามารถควบคุมโรคแมลงได้หลายขึ้นบ่ครับ
ใช่ครับใช่ ครับครับ
ครับผมตัวนี้โรงเรือนขนาดเท่าไหร่ครับผมนี่
ประมาณ15 คูณ 20นะครับ
ครับผมต้นทุนทั้งหมดนี่ประมาณเท่าไหร่ครับประมาณคร่าวๆก็ได้ครับผม
ลงนี้ประมาณหมื่นเกือบเกือบ 20,000นะครับ
เหมือน ครับผมครับเฮาเฮ็ดเองหรือจ้างเขาครับผมนี่
ตัวนี้จ้างเขาครับจ้างจ้างก่อน
อ๋อครับผมครับเดี๋ยวจะให้ทั้งเจ้าของสวนเจ้าของแปลงเพิ่นพาไปชมนะครับในนักเมล่อนตัวนี้นะครับตามนะครับตามมานะครับท่านผู้ชมครับผม
ครับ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 ยินดีครับยินดีครับ
ตอนนี้อายุได้จักมื้อแล้วครับผมนี่ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยครับผม
ตัวนี้จะได้อยู่45 วันแล้วครับที่จริงตัวนี้มันก็
45วัน
เริ่มจะได้เริ่มเก็บแล้วครับ
ครับผม
เพราะว่ามีปัญหาอยู่ช่วงหนึ่งครับเมล่อนคือมันผสมเกสรแล้วมันไม่ติดนะครับ
อ๋อปก
ปกติเมล่อนเขาจะผสมอยู่ที่ ข้อที่9ขึ้นไป ข้อที่9ที่10 11 12
ปก
จะอยู่ช่วงนี้ครับ
ครับเมล่อนเขาต้องผสมพันธุ์ไหนหรือเขาผสมกันเองครับผม
อ่า
ตามหลักแล้วครับ
เราต้องผสมเกสรเองครับ
อ๋อผสมเกสรเขาจะผสมช่วงไหนครับช่วงอากาศตอนเช้าตอนแลง
ตอน ที่หลักๆก็คือตอนเช้าครับ
ตอนเช้าครับผม
6 โมงเช้าถึง10 โมง
ครับผมถ้าหลังจากนั้นบ่ดีมันบ่ครับ
อ่าครับ
เกี่ยวกับอากาศความร้อนความ
มันเกี่ยว ครับใช่ใช่ใช่
อ๋อครับผมครับปกติเราเมล่อนนี่หมายถึงว่าต้นหนึ่งเขาจะเอาไว้ประมาณจักลูกครับผม
ปกติจะไว้ลูกเดียวครับ เมล่อนจะไว้ลูกเดียว
ถ้าเกินลูกหนึ่งมันจะมีผลอย่างไรครับผม
มันจะลูกมันจะเล็กครับ
อ๋อมันจะแย่งอาหารกันใช่ไหมครับครับผมครับ
ใช่ใช่ครับ
หลังจากที่เขาปลูกมาเนี่ยนับไปจักมือครับถึงจะสามารถเก็บได้ครับผม
หลังจากที่เราผสมเกสรเรานับไปอีก30 ถึง 35 วันครับ
ครับผมครับก็สามารถได้เลยบ่ครับ
ก็คือ สามารถเก็บได้ครับ
ครับผมครับตามมาครับผู้ชมตามมานะครับเมล่อนเพิ่นนะครับ เพิ่นปลูกในโรงเรือนนะครับท่านผู้ชมนะครับค่อนข้างจะดูแลง่ายนะครับ
แต่มันก็มีพวก แมลง
ครับผม
มากวนบ้างครับแต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับว่าเหมือนแปลงเปิดนะครับ
ครับ มันบ่เหมือนโรงเรือนเปิดนะครับผมครับตามมาครับท่านผู้ชมนะครับ ตรงนี้ปลูกทั้งหมดจักหลุมครับจักต้นครับอยู่ตรงในโรงเรือนตรงนี้ครับผม
260
อ๋อ200ครับผมครับผมครับ
260 ต้นครับ
ตอนนี้ติดลูกทุกต้นบ่ครับนี่
มันก็ติดทุกต้นแต่ว่ามันก็มีพวก เชื้อโรคพวก
อืม
แมลงรบกวนบ้างเราก็ถอน
ครับผมครับแต่ส่วนใหญ่ประมาณ90ขึ้นหน้าติดหมดนะครับ
ครับเราก็ถอนทิ้งออก
ครับผมครับตอนนี้เก็บไปแน่แล้วบ่คันเห็นบางๆตาเนาะอาจจะ
ครับผมครับ
เก็บไป
เริ่มเก็บไปบ้างแล้วครับ
หลายรุ่นมาครับผม บางเขาสังเกตจังไดว่าตรงไหนที่พ่อเก็บครับผมครับ
เมล่อนนี้เราจะนับวันเลยครับ
อืมนับอายุมันบอก
หลังจากที่เราผสมเกสรไปเราก็นับไปอีก30ถึง 35 วันครับ
ครับผมครับผมครับ
นี่ก็เริ่มสุกหมดแล้วครับ
ครับผม
สังเกตดูตัวที่มันอยู่สูงๆแบบนี้ครับก็คือเราผสมเกสรไม่ติดนะครับมันก็จะ
อ๋อครับ
ผสมขึ้นสูงๆขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับผมครับ
แบบนี้ครับเป็นตัวอย่างแบบนี้
ครับผมครับ
ปกติจะอยู่ที่ข้อที่9ที่10
อ๋อจะเหมาะใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
อืมครับผม
แต่อันนี้มัน ผสมเกสรไม่ติดก็เลย
ครับขยับขึ้นใช่ไหมครับ
ขยับขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับผมครับ ถ้าสมมติเขาเก็บรุ่นนี้แล้วนะครับเขาจะรื้อตรงนี้ออกบ่ครับนี่ตรงที่เขาปูไว้ตรงนี้
ครับครับ ครับผมครับ
รื้อไหมหรือว่าเขาจะบ่ต้องรื้ออีกครับ
รื้อออกครับรื้อแล้วก็ไถแล้วก็
อ๋ออ๋อต้องมีการไถทุกครั้งบ่ครับ
ครับไถทุกครั้งครับรื้อเรารื้อออกแล้วก็เราก็ไถแล้วก็เอาปูนขาวมาโรย
อ๋อ ครับแล้วก็ยกร่องแล้วทำเป็นหลุมแบบ
ฆ่าเชื้อโรคครับ
กบแบบนี้เหมือนเดิมบ่ครับทำอืมอ๋อครับ
ครับใช่ครับพอ ตากแดดไว้สัก15 วัน
ถ้าสมมติว่าเขาเอาตัวเก่าเลยจะบ่ดีบ่ครับ
มันไม่ดีครับ
ไม่ดีอ๋อครับตรงรื้อแล้วก็ทำความสะอาดใหม่ครับผมตากดินตากอะไรให้ตามครับผมฆ่าเชื้อโรคครับผม
ครับใช่ครับ ใช่ ใช่ครับผมใช่
อ๋อ สวยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
เมล่อนพันธุ์นี้พันธุ์กาเลีย
ครับผม
มันจะรสชาติมันจะ หวานกรอบครับผม
ครับผมครับ
แต่เป็นถ้าเป็นอีกพันธุ์หนึ่งมันจะหอมหอมหวาน
ครับ อ๋อจะมันจะต่างความหอมความหวานบ่ครับครับผมอืม
ใช่ครับแต่พันธุ์เนี้ย จะกรอบ
ครับผมครับครับผมลูกตัวใดที่พ่อเก็บได้ครับตัวนี้
แล้วก็หวานครับ ลูกนี้ครับช่วงนี้ก็คือเก็บได้นะครับ
อ๋อครับผม ครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ช่างเจ้าของสวนเป็นนะครับลูกเราที่สามารถตัดให้ลูกค้าได้นะครับผมนะครับ
สวยเลยครับลูกนี้
ครับลูกกำลังสวยเลยครับขนาดกำลังเหมาะนะครับ ที่สามารถส่งให้ลูกค้าได้นะครับหรือว่าเอาไปบริโภคได้นะครับตัวนี้นะครับ ผมลืมถามนิดนึงที่เขาเชือกดึงไว้นี่เพื่อให้หยังครับเพื่อบ่ให้มัน
ใช่ครับมันประคองลูกมันไว้ครับ
อ๋อบ่ให้มันหนาเกินไปมันย่อนเกินไปบ่ครับผมครับผม
ครับครับใช่ถ้ามันหนักแล้ว
ครับมันจะขาดบ่ครับ
จะขาด
ครับผม ปกติแล้วถ้าเขาเก็บไปนี่ครับสามารถ ไปบริโภคสดๆเลยหรือเปล่าครับหรือต้องไปแช่เย็นอย่างก่อนครับผมถ้า
ถ้าจะได้รสชาติก็ต้องเอาไปแช่เย็นก่อนครับ
แช่เย็นก่อนบ่ครับ
ครับผม
ครับผมครับ มันจะให้รสชาติดีขึ้นบ่ครับผม
แช่เย็นนี้ รสชาตินี่หวานกรอบเลยครับผม
ครับผมครับ ครับท่านผู้ชมนะครับมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ อยากให้ทางเจ้าของสวนเจ้าของแปลงเพื่อได้ฝากหมายเลขโทรศัพท์หรือว่า Facebook ไว้นะครับเพื่อท่านผู้ชมมาชมแล้วเนาะมีความสนใจอยากจะสั่งซื้อเพราะว่าเมล่อนตรงนี้นะครับเพิ่นปลูกแบบระบบอินทรีย์ 100% นะครับผมนะครับเพิ่นมีการควบคุมโรงเรือนเป็นโรงปิดนะครับเพื่อท่านผู้ชมมาชมแล้วนะมีความสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับหรือว่าสอบถามข้อมูลนะครับวิธีการปลูกการดูแลรักษานะครับเอาเชิญครับผม
ครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจฟาร์มเมล่อนนะครับหรือว่า จะเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0642865517 ครับผม
Facebook ครับผม
Facebook คุณธนวัฒน์ ขันแก้วครับผม
ครับผมสำหรับในบ้านสวนเกษตรทศพิชครับผมขอขอบคุณนะครับทั้งเจ้าของสวนเจ้าของแปลงแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ